จริงเหรอ
เออ
ฉันนึกว่านางนั้นวีนหล่อน
มันไม่กล้าวีน
นะเจ๊กินอะไรอัน
กินหัวควายค่ะลูก
แล้วอะไรอีกล่ะเจ๊หญิงลี แล้วกินคำเล็กๆเลยต้า เจ๊อย่าวีนแล้วเจ๊ อ้าวเจ๊หญิงลี
คนกดไลค์เป็นล้านทำไมอ่ะ
เออ
FC นี่
10 ล้านกว่าจ้ะ FC กดไลค์
คนดูจะต้อง คนดูมีความสุขดีแหละนะ เราได้บุญใช่ไหม เพื่อนเราแล้วมีความสุขนี่
เออ เอาสิ
ตลกตลกอะไร
เออ เอาสิ ชุดนาง เออ กระโปรงกระโปรง
เอา ตั้งมา
ตั้งไว้แล้ว
มากินเลยสักนิด
ดูแต่นู้นเอาสิ กระโปรงกระโปรงทรง
เพราะคนไทยคนแขก
ไทย
แซว FC หน่อยพี่หญิงลี FC เขาคิดถึง เหมือนเมื่อเช้าลืมถ่าย เจ๊รีบไง เจ๊รีบไงเมื่อเช้าน้อง
จะถ่ายกับหล่อนดีกว่าไหม
เจ๊หญิงลีอย่าวีนแล้วอมประจำเลย ชอบวีน
อ้าว ฉันชอบวีนอยู่แล้วกับหล่อนเนี่ย
เจ๊หญิงลี
คือลูกสาวฉัน
เออ เอาสิ วันนี้นางอารมณ์ดีนะคะ FC
เออ
เอาสิ นุ่นดูชุด <laughs> เจ๊อย่าวีนแต่
เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน
เอ้า ไปเก็บในลาว
เอานี่ไง
เอาแล้วสั่งมาแล้วยัง
ไม่ได้สั่งที เดี๋ยวเขามาทาน
รอเดี๋ยวมาเนาะ โอเคนะคะ FC เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวพี่หญิงลีจะมาทำเล็บที่ร้าน ทำไหม
ทำ
โอเคนะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาจาดานะ
กลับไปจากที่เขาจาดาพร้อมนะ
เออ โอเคจ้า FC เธอเหมือนช้า เธอมาจริงไหม
มา
โอเคค่ะ FC แค่นี้ละค่ะ เออ <laughs> ระวังรถเจ๊ ใจเย็นๆ <laughs>